โอ้ เขาก็อูเขาก็แล้ว ขัวเขาก็แล้วพี่น้อง ส้มขี้ปลาเนี่ยโอ้ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้เต็มเต็มล้นล้น
ล้นบ่แม่
พอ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 
โอ้โห เบิ่งพี่น้อง โอ้ยล้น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 อีหลีว่ะ เอาสูตรไปอีกนี่แม่ เออเอาเอออู้พี่น้อง ส้มขี้ปลาพี่น้องแล้วก็ปลาส้มจากทางยโสพี่น้องของเสียเมืองยโสเลยนี่ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่หูสู่คนนะครับ มาพี่น้องย่ามเช้าพี่น้อง กินส้มปลา ส้มปลาจากยโสพี่น้องแล้วก็อิหยังก็ส้มขี้ปลาได้ไหมเนาะ
แม่น
อันนี้ขัวมาแล้วพี่น้องมาพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันมีพริกทอดพริกอันพริกทอดแล้วก็อันตะเกียมทอดหอมทอดบ่ได้ยายหลอนเห็ดเอาทอดใส่ไข่สูตรเด็ดเอาแม่กินเลยแม่
มามาพี่น้อง เอามือลงก่อนเลย
ลุยเลยลุยเลย
มันจะแสบเว้ย
นี่ไหนยายนาน ผมจำผีปลาก่อนแล้ววะโอ้พี่น้อง
มาแซ่บให้พี่น้องมาเด้อไผบ่ทันกินข้าวเช้า
มันทอดกระเทียมพี่น้อง แต่ว่ากลางมันหลายเลย เบิ่งพี่น้อง
อ้อมล้อมเลย
ใส่ขี้ปลานำ
บ่ได้กินเถิงเลยเนาะ แซ่บคัก
<laughs> มันเรื่อง มันเรื่องบ่แม่ มันจำนี่แหละ <laughs> มันไม่เรื่องจำนี่
ยุบ
<laughs> เรื่องยุบ น้อง เบิ่งเนื้อเอาดิ อันนี้ ขี้ปลาพี่น้อง อันนี้เขาขัวมา อย่าลืมนะพี่น้อง ทอดใส่ไข่ มันนี่เข้ากันเลย อย่างเนาะ โอ้ ยุบ บ่ยานกลางเลย ทอดใส่ไข่น้ำ ทอดแล้วก็ตีไข่เลยพี่น้อง
มันจะกินน้ำลงซะก่อนแค่
ขนาดบ่บอกยังแขนพี่น้อง <laughs> มันบ่มีแนวสด
เริ่มกินน้ำก่อน
ไข่ คุยเอาไหม ของแซ่บจากยโส พอดีงวดก่อนลงไปยโสพี่น้อง ก็เลยไป อันนี้ ส้มปลายโส ขึ้นชื่อเลยเนี่ย มื้อนี้บ่หนาวปานใดเนาะ อากาศดีพี่น้อง เย็นดี
อากาศพอดีมัน ไคกว่าเมื่อวาน
วันเมื่อก่อน อู้ย หนาว รับชมอยู่จังหวัดใดก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้อง ขี้ปลาแซ่บเลย ที่แรกก็จะเป็นขุ่นๆ อยู่ พอคั่วแล้วมันเป็นน้ำแล้วเนาะ
คันคั่วสุกมันเป็นจังซั่นเด้
ส้มขี้ปลา นี่เนาะ ปลา น้ำ กัดพริกโดดเข้าไปนำเนาะ แซ่บอีหลี มันบ่ทันส้มปานใดเนาะ ส่ำนี้พอดีกินเนาะ
แม่นอยู่
ส้มหลายมันก็บ่แซ่บ จับพริกกันนะ โอ้
ท้องมันตัวมันแซ่บ มัน
แม่นอยู่ หนองท้องมันแซ่บ มัน จำเอา ผมไปยามใดก็บ่พลาดพี่น้องยโสเนี่ย มันของแซ่บนะผมว่า เรื่องปลาส้มต้องยกให้เพิ่น
ไปซื้อไสก็บ่แซ่บคือของลาวเด้
แม่น
ยายนี่ซื้อแซ่บ เขาเฮ็ดบ่เน่าบ่เสียเด้ แซ่บครับ
เดี๋ยวพี่น้องอยากนำเด้อ <laughs> อยากกินบ่พี่น้องลองคอมเมนต์มาดู <laughs> ขี้ปลา กินกับขี้ปลาอย่างเดียวก็อิ่ม
มันคือทอดแซ่บเนาะ
โอ้ บักหลายหนึ่งทอดบักหลายเนาะ ถุงหนึ่งสี่ตัว ถุงใหญ่แฮง กินบ่ตัวอิ่มแล้วเนาะ <laughs> บ่ตัวอิ่มพี่น้อง
ฮอดบ่บดซ้ำ
บ่เบิดดอก บักพริกเพิ่นทอดใส่กันพี่น้อง มันบ่แม่นบักพริกดิบนะ เนี่ย มันพริกแห้งมันก็เลยบ่กรอบ
พริกแห้งมันสิเผ็ดแฮง
ใจที่เดียว ทอดใส่ไข่เด็ดแฮง ยอมรับเลยว่าส้มปลาเพิ่นนี่แซ่บอีหลี ที่ผมกินมายโสพี่น้องแซ่บ บ่ได้ย่องเด้ เว้าอีหลี
สุดยอดคือไผอ่อนเด้ เพราะว่าไปทอดใส่ไข่พร้อมนะ
เพิ่นบอกว่าทอดใส่ไข่มันสิแซ่บ แม่นดี เพราะเพิ่น อิ่มเลยนะ
อิ่มแล้วเนาะ
กินบ่เบิดตัวนี้ตัวหนึ่ง
อ้อ ลงไปหาเพิ่นท้องมันนี่คักขนาด ย่านแต่ก้างอย่างเดียว
แซ่บอยู่ท้อง แล้วบางคนก็มักส้มนะ แต่ว่าพอดีนี่
พอดีนี่ ส้มพอดีส่ำนี่ บ่ส้มโพด
พอดีเป็น
พอดีเป็น
ไว้ใส่ ไว้ใส่เบิดบ่เบิดเว้ย
บ่เบิดซ้ำเฮา
เบิดดอก
แซ่บอยู่
นี่ล่ะพี่น้องบ้านเฮา กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ ล่ะ จำอย่างอิ่มเหมือนกันเด้เนาะ
บ่ต้องหรูหราเนาะ
บ่ต้องว่าสิรวยสิจนก็กินอิ่มเหมือนกัน แซ่บพร้อม บ้านเฮาซ้ำนี่ล่ะ บอกไว้ก่อนว่าแซ่บ
ง่ายอยู่ง่ายเนาะ
โอ้ อันนี้แห้ง อันนี้แห้งแซ่บแห้ง
มอนคอจะได้
ส้มขี้ปลาพี่น้อง ขั่วมาอย่างดี ขั่วเป็นสุกแล้วก็ อันนี้ทอด อันส้มปลา มันเป็นปลา เป็นตะเพียนเนาะ ทอดใส่ไข่นี่พี่น้อง แซ่บของแท้ เป็นปลายโสนะครับ ของมันก็ยโสนี่ยอมรับว่ามันส้มปลาแซ่บอีหลี เอา คลิปนี้เอาซ้ำพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ มื้อนี้อากาศบ่หนาวปานใด อากาศเย็นๆ ยามเช้า แต่ว่ายามเริ่มสวยๆ มาก็เริ่มร้อนๆ แน่พี่น้อง เอา ถ้าคลิปบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำ ขอบคุณพี่น้องทุกๆ คนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ มื้อนี้บ่มีหยังหลาย เดี๋ยวพ้อคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ